ผลิตภัณฑ์นี้นะคะ จริงๆมันเหมาะกับการเป็น Firstaids หรือไว้ปฐมพยาบาลเบื้องต้นได้เลย ทั้งเช่นเวลาเราออกเดินทาง เจอแมลงสัตว์กัดต่อยเกิดการระคายเคืองก็สามารถใช้ได้ หรือจะมีแผลถลอกแผลมีดบาดหกล้ม แล้วก็สามารถที่จะพกพาเพียงหนึ่งหลอด จบครบทุกปัญหาได้เลยค่ะ Cicaderma นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจากธรรมชาติโดยพืชทั้ง 4 ชนิด โดยจะมี Calendula Hypericum Achillea แล้วก็ Ledum ซึ่งพืชทั้ง 4 ชนิดนี้ค่ะ มันจะช่วยทั้งสมานแผลลดอาการคันจากการระคายเคืองแมลงสัตว์กัดต่อยเองก็ตาม หรือลดการเจ็บบริเวณบาดแผลและลดการอักเสบค่ะ ผลิตภัณฑ์นี้นะคะมีการผลิตและก็วิจัยโดยประเทศฝรั่งเศส บริษัทบัวฮองนะคะ ซึ่งเขาเป็นบริษัทชั้นนำของโลกอะค่ะ ตัวผลิตภัณฑ์นี้สามารถที่จะใช้ลดอาการระคายเคืองจากแมลงสัตว์กัดต่อยทำให้ลดทั้งอาการคัน หรือรอยแผลจากการเกาอะค่ะทำให้อาการคันและสมานแผลได้เร็วโดยที่ไม่ทิ้งรอยดำให้เกิดขึ้น เหมาะสำหรับตั้งแต่เด็กทารกจนถึงคนในครอบครัวทั้งหมดค่ะ